สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันกับ วี ไอ พี สุดหรู Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้ปี สองพันสี่ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำ รถสวยทรงหรูระดับ วี ไอ พี ของแท้จากเยอรมันนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับรถอยู่มีนบุรีนะครับ สีสันสวยงามเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สุดๆนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ คันนี้ออปชั่นแจ่มๆ ออปชั่นครบเลยทีเดียว สนใจนะครับ ทดลองขับได้ครับกับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ Mercedes-Benz วี ไอ พี สุดหรู รถสวยสภาพงามแบบนี้จัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มี Memory Set นะครับ มี Cruise Control มี Airbag สี่ ใบนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ แยกซ้ายแยกขวา มีแอร์แถวสองนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ มี Memory Set เบาะคู่หน้านะครับ รถสวยสภาพงามสุดๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้สภาพได้ราคาแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ มีแอร์แถวหลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบาย รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ คันนี้ออปชั่นมีพอสมควรใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ใครสายเบนซ์จะรู้เลยว่าอะไรเยอะครับ ใช้ได้สบายกว้างขวางนั่งหรูดูดีมีระดับนิ่มเงียบสุดแจ่มเลยครับ ใครที่สนใจนะครับมาลองขับได้เลยครับ รับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ กับราคาประมาณนี้ได้ Mercedes-Benz ได้ Benz วี ไอ พี สุดหรูไปใช้นะครับ รถสวยทรงดีขับหรูขับดีจัดไปเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ใหญ่กว้างนั่งสบาย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ เราคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ สีสันสวยงามเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบช่วงล่างแน่นไม่มีดัง ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่สายเบนซ์สายยุโรปนะครับ คันนี้รถสวยทรงดีสภาพดี วี ไอ พี สุดแจ่มเลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ สวยจริงสภาพดีจริงภายในงามๆ รถสภาพนี้หายากแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนปัจจุบัน เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ สองมือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถือว่าใช้น้อยนะครับ ลองชมเช็คตรวจสอบสภาพด้วยตัวของท่านเองนะครับ รถสวยทรงหรูพวงมาลัย Multifunction Cruise Control Airbag สี่ ใบ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าครับ มีแอร์หลัง แล้วก็เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาแยกเย็นได้เลยครับ มีม่านหลังไฟฟ้าครับ รถสวยแบบนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คู่มือเอกสารอยู่ครบกุญแจรีโมทอยู่ครับ รถทรงดีสภาพดีสุดหรูสุดแจ่มเรียกว่าแจ่มแน่นอนสำหรับใค่ายเบนซ์นะครับ นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามอยู่ใกล้มีนบุรีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับรับรองว่าไม่ผิดหวัง รถสวยราคาน่าสนใจน่าจับน่าจองเอาไปใช้งาน สวยจริงครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง ครับ